วันนี้ขอมาเอาใจผู้ที่รักในวงการรถหรูเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป๊ะมากๆ กับคันนี้เลย BMW X1 sDrive18d เป็นรุ่น xLine ปี 2017 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟด้านหน้าเป็นแบบ Full LED ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบไฟคู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ยังมีเซ็นเซอร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมาให้กับเราทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้อลอยขนาด 18 มาพร้อมกับแม็ก wide spoke เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางมีโลโก้ BMW มาให้ด้วย ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และคันนี้เป็นทรง SUV เป็นรถแบบครอบครัวนั่นเองนะคะ และก็ยังมาด้วยสีเทาที่เป็นสีที่ดูแล้วสะอาดตามากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการมากๆเลยนะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นี้เลย แล้วก็ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ แล้วก็ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในส่วนท่อไอเสียของเขานะคะ ก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ เราสามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้เลย เพราะว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ภายในต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าทรง SUV แล้วก็ความกว้างไม่ต้องพูดถึงเลย สามารถวางสัมภาระได้เยอะมากเลย และต้องบอกเลยว่าภายในคือใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ ไม่มีริ้วรอยเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในของเขานะคะต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ อย่างตรงในส่วนของการดีไซน์ตกแต่งของเขานะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ ซึ่งสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ให้ความหรูหรามากๆเลยอย่างคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะมาด้วยสีดำที่สลับกับสีน้ำตาลเช่นกัน และยังเพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลย ถัดกันมาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอลอยมาให้ ซึ่งเราสามารถเข้ามาเล่นเรดิโอฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ หรือว่าจะเข้ามาตั้งค่ารถต่างๆนะคะ โดย control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงนี้ได้เลย หรือจะเข้าโดยเมนูทางลัดก็ทำได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีปุ่ม Media Radio เมนูต่างๆนะคะ มี Navigator มาให้ด้วย หรือ option ต่างๆ ก็สามารถกดจากปุ่ม iDrive คอนโซลกลางนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันเลยนะคะ ได้แก่ Eco Comfort แล้วก็ Sport นั่นเองค่ะ และกลับมาที่ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ในส่วนของ Air ก็จะเป็น Air Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระนั่นเองค่ะ และในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 Speed Steptronic นั่นเองค่ะ ส่วนเบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ด้วย แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ทางในส่วนฝั่งคนขับนะคะ ก็ยังสามารถ memory ได้ถึง 2 ระดับเลย มาดูกันต่อที่ด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นคันนี้นะคะ ถือว่าดีรอบคันเลยนะคะ แล้วก็อย่างในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ X1 เขาได้ตั้งใจออกแบบมาให้ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้าง อย่างตรง legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วอย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังขนาดใหญ่เลยเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มเช่นกันนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้ด้วย และยังสามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่ง แต่ถ้านั่ง 2 ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงลงมาได้ นี่เลยค่ะ เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดออกมาวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้ หรือว่าตรงนี้กดมานี่เลยเป็นที่วางแก้วน้ำทั้งสองได้ทั้งสองตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ยังมี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆ เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ BMW X1 คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยทั้งภายนอกภายใน และมั่นใจได้เลยว่าราคาดีที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา